ดูทรงผมเคเว่นก่อนทรงผมแบบนี้นะ
อิ่ม from donut.
แล้วตัดแล้วจะเป็นยังไงคอยดู
Mom.
เตรียมแบบทรงผมมาแล้วนะ เอารูปมาเรียบร้อย เดี๋ยวเอารูปโชว์ให้เขาดูว่าเอาแบบนี้เลยนะ ดูซิจะออกมาเป็นยังไง
อิ่ม from donut มากเลยรู้ไหม
ร้านเปิดใหม่ เห็นเปิดก็เปิดมาได้กี่เดือนแล้วไม่รู้ 2-3 เดือนหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ไหนอ่ะ
โน่นโน่นโน่นนี่ Hair and Nail นี่นั่นน่ะ
มัน hair and nails?
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
No.
ร้านตัดผมผู้หญิง ตรงนั้นเป็นร้าน
ผู้หญิง
เขมรนะ
Mom. ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายเขาตัดเด็กเขาตัดได้หมดแหละ เห็นไหม man woman kid children ตัดหมด
Where?
เห็นไหมตรงนั้นเป็นพนมเปญเห็นไหมพนมเปญ Market ตรงนั้นเป็นร้านเขมรขายพวกผักนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตรงหน้าร้อนจะมีผักมาขายเยอะแยะเลย
มันบอกตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านทำผมนู่น
มัน Mom บอกตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นู่นไปร้านนู้น
เนี่ยแบบมันบอกตรงไหนอ่ะ
นี่ร้านนี้ ร้านเวียดนาม
ไม่
ฮะ ร้านเวียดนาม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะมีคิวไหม คนเยอะเปล่า ไม่รู้อาจจะคนเยอะหรือคนน้อยไม่รู้ อ่ะ มา ไปเดี๋ยวเคเว่นเข้าไปดูข้างในกัน เคเว่นตัดผมละ เดี๋ยวดูน่าจะออกมาเป็นยังไง เลิศ เปลี่ยนร้านใหม่ วันนี้เปลี่ยนร้านใหม่ มาตัดอีกร้านหนึ่ง มาตัดอีกร้านหนึ่ง ไม่ได้ตัดร้านเดิมแล้ว เปลี่ยนร้านใหม่ เอารูปมาโชว์เรียบร้อย เดี๋ยวดูกันว่า ออกมาหล่อขนาดไหน เริ่มตัดแล้ว ตัดร้านนี้ดีก็ตัดตลอดเลยนะ ดูกันดูกันออกมาหล่อต้อง ดูฝีมือแล้วน่าจะโอนะ น่าจะใช้ได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนร้านใหม่ร้านนี้ตัดดีนะ เดี๋ยวมาร้านนี้ประจำเลย ร้านนั้นไม่ไปละ ตัดมา5 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ยิ่งตัดยิ่งแย่ <laughs> ดูร้านนี้ซิเห็นไหมเนี่ยเท่
Ok.
ไม่เคยประสบความสำเร็จในการตัดผม เดี๋ยวจะได้ตัดผมดีก็คราวนี้แหละ หมอคัด ต้องเอาข้างหน้าออกอีก
ใช่
เป็นไง ถูกใจไหม ตัดผมร้านนี้
Yeah.
โอเคป่ะ
Yeah.
กูด
อะไรอ่ะ
ถูกใจมาก ทิปไป5 เหรียญเลย ทิปไป5 เหรียญเลย ถูกใจ ตัดถูกใจสั้นดี โอเค perfect เคเว่น ไม่มาร้านนี้เหรอ นี่ต้นอะไรนี่ เนี่ย ร้านเขมรพนมเปญ market มีผักขายเยอะแยะเลยนะ แต่ไม่รู้แพทจะซื้ออะไร แพทไม่ซื้อดีกว่า แม่ <laughs> ไปละ เคเว่นเรียกนะ กลับบ้าน กลับบ้าน เคเว่นมากลับบ้าน อันนี้เป็น mall ใกล้ๆบ้าน ตรงนู้นก็เป็นซูเปอร์ เคยถ่ายดู ถ่ายรอบๆ โอ้ยร้อนวันเนี้ย ร้อนมากเลย เคเว่นมาโชว์ทรงผมใกล้ๆก่อน ลูก แม่ทิปไป5 เหรียญเลยนะ แม่ถูกใจแม่มาก แม่จะดูทรงผมทางไหนอ่ะนานเนาะ นี่สั้นมาก นี่ข้างหน้านี่ก็เปิดหน้าผากออก มันร้อน เนี่ยแคลิฟอร์เนียเริ่มร้อนละ
อืม
ถูกใจมาก โอ้ย ถูกใจ happy สุดๆ เดี๋ยวมาที่หลังก็มาตัดกับป้าคนนี้แหละ บอกขอป้าคนนี้ตัด ทิปแกเยอะๆหน่อย เพราะเราบอกให้เราตัดตรงนู้นตัดตรงนี้แหละ เราต้องทิปเขาเยอะๆ เขาจะได้มีกำลังใจตัดผม เราทิปเขาเยอะๆ เขาจะทำให้เราดี
ไม่ใช่ last time เขาแบบวุ๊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 บแบบนี้เสร็จแล้ว
ๆนะ เออ ไม่เอา เราทิปเขาเยอะๆ รอบหน้าเขาก็ตัดให้เราดี
นะ
perfect นี่ออกมา
ไม่ใช่ไง last time ที่เอาไปเออก็ไปเอ๊ะเอ๊ะเสร็จละ
ฮะ เด็ดไม่เอา โอ้นี่เขาตัดดี ฝีมือใช้ได้เลยยายป้าคนเนี้ย จำหน้าเขาได้เปล่า เออ เราถ่ายวิดีโอไว้ เรามีหน้าเขาอยู่เดี๋ยวเรามา เราก็ลืมหน้าเขา เราก็เปิดวิดีโอได้ เป็นคนขี้ลืม เดี๋ยวจำไม่ได้ว่าตัดกับคนไหน เนี่ยเรามาตัดกับป้าคนนี้ประจำเลย
I think I'm the only one.
ฮะ
I think I'm the only one.
โอ้ยวันอะไรนะ
I think I'm the only one ทำ
นะ
ไม่ใช่ other people.
ไม่รู้แล้วคนไหนแม่จะรู้ไหมแม่ไม่รู้ชื่ออีกอะเดี๋ยวมาไม่เจอถามหาไม่ได้ ขึ้นรถแล้วลืมบอกว่าค่าตัดผม8 เหรียญ
อันนี้เขาทำกับน้ำเปล่า
ค่า น้ำเปล่าเขาไม่ได้ใส่เยลให้หนูหรอก เพราะว่าเด็กไงเขาไม่ได้ใส่
Oh my god
ทำไม
มัน good มากเลยแค่ทำกับน้ำเนี่ย
นะ
มัน look like ทำกับ
ค่าเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนค่าตัดอะ8
เจล
เหรียญแล้วแพทอะถูกใจมากแพทเลยทิปไป5 เหรียญ5 เหรียญก็เป็น13 เหรียญเนาะเพราะร้านเก่าค่าตัด10 เหรียญนะ แต่ตัดไม่ดีมากเลยตัดได้แย่มากเลยทีหลังเราก็มาตัดร้านนี้ประจำถูกใจถ้าตัดถูกใจทำดีนี่ทิปเยอะเลยจ่ายทิปเยอะ ถ้าตัดไม่ดีทำไม่ถูกใจนี่ อยากไม่ทิปนี่ไม่อยากจะให้เลยเขาบอก <laughs> ไปแล้ว bye bye อีกรอบนึง bye bye ถูกใจสุดๆ